ดูนะครับ นี่คือ market นะครับเอเชียนะครับ market เอเชีย market ประเทศจีนนะครับ สู้เอเชียเราไม่ได้ สู้อาเซียนไม่ได้เลยนะครับ ดูครับ อันนี้ก่อนเข้างานนะครับ ยังไม่ได้เข้างานเลยนะครับ ยังไม่ได้เข้างานเลยนะครับ ดูนะครับ คนเยอะมากนะครับ คนเป็นพันนะครับ ดูหน้าตานะครับ มีบ้านเราสักคนไหมครับ ไม่มีบ้านเราสักคนเลยนะครับ อันนี้จัดที่ชาราตันนะครับนะ อยู่ที่มาเก๊านะครับ วันนี้ผมนะครับ แล้วก็ upline นะครับนะเป็นพ่อบุญธรรมผมเองนะครับ ก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับ อยู่ที่มาเก๊านะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่านะครับความยิ่งใหญ่นะครับ การอัปเดตของ เอฟ ที เอช นะครับ หรือว่า เอฟ ที ซี เอฟ ที ซี Chain นะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีว่า
ไม่มีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สู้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 
สู้สู้นะโอเค เจอกัน